พร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
เริ่มเลย
เหมือนคนโรคจิตกันเหมือนกัน
ตีจบรอบแรกบายแล้วไม่ไหวจริง ไม่ไหวจริง
ไม่เป็นไร
เออไม่ไหวจริงไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ถ้าลูกพูดไม่ไหวนั่งแล้ว ขาแทบเดินไม่ได้
แบบฝืนมากอ่ะ
แรงเลยนะเนี่ย มึงโยนน้ำมันก็ได้เบสเพื่อนเจ็บ
โยนได้แต่เวลา
30
สปริงไปรับอีกอ่ะ บอกแล้วอย่าใส่เสื้อจากัวมาเฮียแพ้เขาละอาย
40ค่ะ
ต่อไปพี่นนท์กับพี่นุกนะครับ
พี่นนท์กับพี่นุกพี่นนท์หรือน้องนุก
พี่นนท์กับน้องนุก
ค่ะ
อยู่น้ำอ่ะ
ไม่สั่งสนามมาเลย
น้ำไม่หน่อยดิ
55
สั่งสนามมาเลย
57 58 59
สุดท้าย 00ป่ะ00ป่ะ
00